สบายดีทุกคน <laughs> มื้อนี้เขาไปย่างน้อง
ตั้งมอง
ไปใส่มองเนาะ ไปใส่มองกันทุกคน ไปใส่มองหรือว่าวางตะไคร่ดักปลานั่นเอง พาน้องไปน้ำเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะพี่น้อง วันเสาร์เนาะ ไปก็ประมาณนี้เด้อทุกคน ย่างไปเด้ ย่างลัดทางบกไปทางน้ำมันแบบมัน คดโค้งแล้วก็มันไกล ไปทางบกลัดเอาเนาะ ปอได้แมงจูจีบักหลายพี่น้องโว้ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
ใช่
ล่ำขนาด ว้าว อันนี้เบิ่ง หอยอันนี้
ฮ่ารักเลื่อม
มาเราตั้งแต่เพื่อนเราเพื่อน
โอ้ย หอยพี่น้องอุ้ย หอยอหย่างนี้ หอยคมบ่หอย ชื่อ
หอยปากนี่
ว้าว บักหลาย ป้าเดี๋ยวจะดวงบักหลายพี่น้องโอ้โห หลายแท้หลายว่าพอกินอยู่ดอกเนาะสองมือก็ได้สามมือ อย่างนี้พี่น้องกินได้เด้อแซ่บเด้นี่ กินกับข้าวแต่บ่ฮู้ชื่อมากอีหยัง
สั่งเลยเรียกโอ้
มาขอพากินมื้อแลงกลับบ้านอันนี้วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง มาขอพากินในป่าในดง ตอนแลงตะวันอัสดงกลับบ้าน อืม
เอ็ดน่ะมันฟาต้อง
หากินตามปูตามปลาเนาะ ก็คือมาฮอดน้ำแล้วพี่น้องโอ้ย ฮอดน้ำแล้ว น้ำกวางเด้อนี่ สิไปใส่ทางอ่า หยอดน้ำเนาะใส่หม้อ หรือว่าวางตะไคร่ดักปลาท่านี้พี่น้อง ไปนำกันเลย ไป น้องสมยศ พาไปใส่โนบใส่หม้อง รุ่นไปนำกันเด้อพี่น้องว่าพรุ่งนี้ว่ามันจะถูกหรือเปล่าครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ซอกคบหากิน อยู่ถิ่นลำเนาบ้านเฮาเพื่อพี่น้อง น้องยศกำลังไป วางตะไคร่ดักปลา หรือว่าไปใช้มองนั่นเองทุกคนก็ลุ้นๆไปนำกันเนาะพี่น้องว่าจะถือหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะยังบ่แน่ใจ ก็ ให้มันมาเนาะพี่น้องก็ได้ จากน้ำกลางจากบ้านน้ำกลางมานี้ก็ไกลเติบเด้อทุกคน อ้าว ว่ายว่ายโอ้เลิกตำวาด น้ำก็ลึกซะด้วย อืมมันมีอันนั้นอะเขือมันน่ะ มันติดมองน่ะ อ้าวมองมันปิ้นแล้วนั่นนั่น ปีนให้มันถูกทางหน่อย โอเค ไปเลย อืม ว้าวเลิกอู้ <laughs> เลิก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  แล้วก็วางมันนะทุกคน บ่ต้องมัดมันเลย วางเลยปล่อยมันเลยมองก็ได้ทางปลายมันอะ เมื่อกี้ บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องแบบเอาก้อนหินตันๆไว้เนาะ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลแรงแล้วก็แบบไหลแรงแล้วก็แบบใช้มองหรือว่าตาข่ายดักปลาหรือว่าอวนนั่นเองเนาะทุกคนก็ วางไว้นู้นเนาะจะใส่ตรงนี้ไปพุ่นเลย อืมมัดมันเลย เอาลงมันนะ อ้าว ติดเจือเลยนะ ในป่าแก่ป่าดง พงไพร ป้าเห็ดกำลังงามพี่น้องเห็ดกินได้นี่ เห็ดหูหนูหรือเห็ดอีหยังนี่ก็บ่ โอ้โห มีลายคักเลย มีลายขนาดครับ ว้าว เหยื่อเด้อครับ มีขยะเยอะมาก โอ้พกกระรอกเหมาะขนาดเลยครับ กินปีแล้วก็แบบโอ้โหมาแล้วก็แบบลั่นปืนปักได้เลยนะเนี่ย อืม ลากลงมา อืมแสน แสน <laughs> สั่นเบิด สุดเลยนี่ อืม อยู่ในป่าในดง ไปเลย ยาวเข้าไป อืม ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องว่ามื้ออื่นมันจะถืกบ่ คอยมันๆเนาะ อืม ซอกอยู่หากินนำธรรมชาติ เพราะว่าตลาดบ้านเฮามันบ่มีครับ โอ้ยาวแล้วอันนี้ยาว อืม สงสัยพรุ่งนี้ต้องได้แน่ๆนะครับ สั้นเกินสุดแล้วหั่นบ่พอซ้ำบ่ยาว ใส่ก้อนหินเต็งพื้นมันครับ เพื่อไม่ให้มองมันแบบฟูอยู่บนนะครับ เอาพี่น้องหลังจากที่กางมองเส้นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านเนาะ อันนี้กำลังย่างกลับบ้านครับ พรุ่งนี้ก็ไปยามต่อครับทุกคน ใกล้สิมืดแล้วทุกคน ใกล้สิมืดแล้วกลับบ้านแล้วเนาะย่างกลับคือเก่าละ กลับมาหาทางรถแล้วเด้อทุกคนย่างเอาสิละ นี่ฝนหมดตกทางรถกลับไปได้อยู่ ถ้าฝนตกเนี่ยโอ้โห ต้องแบบ เข็นรถไปอะ สวัสดีทุกคนตอนเช้าวันนี้เนาะไปยังเอา เยอะไปยังอีก พยายามมองทุกคนพยายามมองว่าจะถูกกันปะ ไปนำกันเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆประมาณนี้แหละ หกโมง ใกล้จะทาน้ำแล้วทุกคนน้ำอยู่นะอยู่ตรงนั้นเนาะ เออตอนนี้ก็คือมาฮอดที่ท่าน้ำแล้วเนาะทุกคนก็ยามมองอยู่เนาะ รุ่นบริการว่ามันจะถึกบ่ทุกคนจะแบบมาเบิ่งไปนำกันเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตการทำมาหากินเนาะอยู่กับธรรมชาติ อ่าสามารถเอาตัวรอดได้เนาะต้องพึ่งตัวเองครับผม ฮอดท่าน้ำแล้วทุกคน ยามเบิ่ง ว่ามันจะถูกบ่ครับ สาธุ โอ้ถูกจริงๆครับ ไอ้ยังครับ ปลากัง โอ้ปลาโอ้มานครับทุกคนไอ้ยะเอาเลิก เลิกเลิกเลิกเออถึกถึกแท้พี่น้องเอ้ยมานอันนั้นปลาจาดเนาะ ปลาดุกมั้งเนี่ย ปลาดุกครับ โอ้ถูกจริงๆครับทุกคน มันมานครับ สาธุคอยมันถึกเถอะ โอ้ถึกปูใหญ่พี่น้องเดี๋ยวมันตกเลยหั่น ถึกปูถึกปูว่าปูห้วยแซ่บเด้อพี่น้อง ระวังสิตกระวังยศมันสิตกนั่น ถึกปลาดุกน้อง ว้าวมันมานพี่น้อง เหลืองๆเลย มันมานโอ้ สุดยอด เบิ่งเทิงหันวัด โอ้ เบิ่งมันมานเนาะ ว้าว
นี่เราพูด
คือปลาดุกปลาดุก
ร้านทักนะคุณ
ขอให้มันถึกเถอะ ขอให้มันถูกปลาเยอะๆ โอ้ถูกจริงๆครับทุกคนโอ้โหสองตัวเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้นนะ ปลาก้างล้นนั่นปลาดุก
ฟัง
ปลาดุกปลากังปลากัง
ฟัง
ปลากังหรือว่าปลาช่อน อันนี้ปลาดุกครับ มานครับพี่น้อง ดูข้างล่างจะถูกบ่ครับ อืม บ่ถูกแล้ว เอาดังสุดท้ายเลยทุกคน ดังสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ว้าวถึงไมคูณ บอกโอ้ ใหญ่เนอะโอ้ ว้าว ปลาลุกปลาดุกปลาดุก ใหญ่คักพี่น้องว้าว ปลาดุกก็มีสี่ตัวครับแล้วก็มี ปลากังหรือว่าปลาช่อนนั่นเองแล้วก็มีปลาจาดตัวหนึ่งครับแล้วก็ปูน้ำครับ พอกินอยู่ครับ ระยะทาง และความห่างไกล ทำให้คนเราสู้ ครับพี่น้องหลังจากที่ยามมองเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กลับบ้านกันครับตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงกว่าๆครับ จังใดก็ขอ ฝากให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ๊อบคนเหนือด้วยครับเพราะว่าช่องบ๊อบวัสดุยาไม่ต้องเข้าไปติดตามแล้วนะครับเพราะว่าโจรแฮกไปแล้วเนาะ จะได้ก็ขอขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านเนาะที่ให้เกียรติรับชม และให้กำลังใจบ๊อบมาโดยตลอดนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านสุขดีมั่งมีร่ำรวยนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอบใจหลายๆสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปด้วยครับ